สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการสร้างข้อมูลทีมเซลล์ในระบบ BEECY นะคะ วิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้ามาที่หน้าโมดูลรวมนะคะ แล้วก็ไปที่โมดูลเซลล์นะคะ หรือว่าขายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่แท็บเมนูด้านบนนะคะ เลือกเมนู Configuration หรือว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เลือก Sales Team ได้เลยค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ ระบบ BEECY เนี่ยจะสร้าง Sales Team มาให้อยู่แล้วนะคะ เราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ ในเคสนี้เนี่ยลูกแก้วจะสร้าง Sales Team เพิ่มนะคะ โดยเป็น Sales Team ที่ชื่อว่าภาคอีสานนะคะ หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมาตั้งค่าเซลล์แต่ละคนนะคะ ที่อยู่ภายใต้ Sales Team ภาคอีสาน สามารถทำข้อมูลอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ pipeline นะคะ การ set pipeline ก็คือว่า Sales Team ที่อยู่ภายใต้ทีมภาคอีสานนี้นะคะ สามารถนำลูกค้านะคะ ไปสร้าง pipeline ในโมดูลที่ชื่อว่า ซี อาร์ เอ็ม ได้ค่ะ ถ้าติ๊กช่อง lead นะคะ หมายถึงว่า lead ที่เข้ามาในระบบนะคะ Sales Team ที่อยู่ภายใต้ทีมภาคอีสานเนี่ยสามารถนำ lead เหล่านั้นนะคะ มาแปลงเป็น opportunity หรือว่าโอกาสทางการขายได้ค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ ลูกแก้วให้แนะนำให้เซตสองช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการเซตข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมของทีมนี้ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะจะเป็นเรื่องของ team leader นะคะ ก็คือหัวหน้าทีมเซลล์ของทีมนี้นั่นเองนะคะ ลูกแก้วก็เลือกเลยค่ะว่าจะเป็นท่านไหน หลังจากนั้นนะคะให้มาตั้งค่าข้อมูลนะคะว่าทีมเซลล์นะคะ ทีมนี้เนี่ยจะรับอีเมลจากใครได้บ้าง แนะนำว่าให้เลือกกดเป็น everyone นะคะ ก็คือรับอีเมลจากทุกๆคนนะคะ หลังจากนี้นะคะเราสามารถกำหนดได้ด้วยนะคะว่าทีมเซลล์ทีมนี้นะคะ เรากำลัง assign ให้กับบริษัทไหนในระบบของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเซตได้ด้วยนะคะว่าทีมเซลล์ที่เรากำลังสร้างจะนำไปใช้ที่บริษัทไหนของเรานะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถกำหนดได้ด้วยว่านำไปใช้ทุกบริษัทเราก็คือไม่ต้องเลือกบริษัทก็ได้นะคะ และข้อมูลต่อมานะคะ คือเราสามารถกำหนดได้ด้วยว่าทีมเซลล์ทีมนี้นะคะมี target เท่าไหร่นะคะ ที่ต้องทำให้ได้ภายในแต่ละเดือน อย่างเช่นลูกแก้วกำหนดว่าต้องทำได้ หนึ่งแสนต่อทีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดต่อทีมค่ะ หลังจากที่เราเซตข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถมา add ได้ด้วยนะคะว่าเซลล์ที่อยู่ในทีมนี้มีใครบ้างนะคะ ก็คือมาที่แท็บ Member ด้านล่างแล้วก็เลือก add ได้เลยค่ะ ตัวระบบเขาก็จะดึงข้อมูลต่างๆนะคะ มาให้เราก็มาเลือกได้เลยค่ะว่ามีใครบ้างนะคะที่เป็นเซลล์นะคะที่อยู่ในทีมเซลล์ภาคอีสานของเรา แล้วก็กด select ได้เลย หลังจากที่เราเลือก Sales Team เรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะยังสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมของเซลล์คนนี้ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่รูปภาพเบอร์มือถือนะคะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ รวมไปถึง warehouse ที่เขามีสิทธิ์รับผิดชอบนะคะ ได้ด้วยเพิ่มเติมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หากเรามีการเซตไว้แล้วนะคะ ที่โมดูล employee นะคะ หรือว่าโมดูลพนักงานในระบบ BEECY เนี่ย ตัวระบบเขาก็จะดึงค่าข้อมูลมาให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเซตเพิ่มเติมเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถเซตทีมเซลล์เติมได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราเซตข้อมูล Sales Team ภาคอีสานเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากลับมาที่หน้า Sales Team เราก็จะเห็นว่ามีทีมเซลล์ต่างๆนะคะ ที่เราได้สร้างไว้รวมไปถึง Sales Team ภาคอีสานของเราด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถเซต Sales Team ได้ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย